สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train SRT ทุกๆท่านด้วยนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ เก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีคลองไทรนะครับ โดยสถานีรถไฟคลองไทรก็เป็นสถานีระดับตำบลในตำบลคลองไทรอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่นะครับ สถานีคลองไทร ขณะนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้านะครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งปกติแล้วเวลานี้จะเป็นเวลาที่มีขบวนรถจากกรุงเทพนะครับ ลงใต้ หลากหลายขบวนเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ หางปลากลับเป็นท่าห้ามนะครับ ไฟแดง อ้าว ชนกล้องด้วย นี่นะครับ ที่สถานีคลองไทรครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ คลองไทรมีเจ้าถิ่นด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ซึ่งแอดมินทราบข่าวมานะครับว่า มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ เหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น ระหว่างตอนสถานีท่าฉางถึงตอนสถานีคลองไทรนะครับ นั่นก็คือมีขบวนรถชำรุดนะครับ รถจักรดีเซลชำรุดเป็นขบวน หนึ่งหกเจ็ด กลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันตังชำรุดอยู่ เลยที่รถคลองขุดมาเล็กน้อยนะครับ ก็จอดชำรุดอยู่นะครับ รอหัวจักรช่วยจากสุราษฎร์ธานี ทางด้านเหนือนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูขบวน หนึ่งหกเจ็ด กันนะครับ เดี๋ยวไปดู หนึ่งหกเจ็ด กันนะครับ มากันที่บริเวณสทล หกหนึ่งสี่ทับสิบสาม นะครับ มีรถไฟจอดอยู่นะครับ เป็นขบวน หนึ่งหกเจ็ด กลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันตัง จอดชำรุดอยู่นะครับ ไกลๆนู้นจะเป็นที่รถคลองขุดนะครับ หัวจักรชำรุดเป็น ALSTHOM สี่หนึ่งสามห้า ครับ จอดรอหัวช่วยจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ขบวนหนึ่งหกเจ็ด นู่นนะครับ ไกลๆลิบๆนู้นเลยนะครับ ที่รถคลองขุด ขบวนหนึ่งหกเจ็ด วันนี้ใช้เป็นบพหสี่สิบเจ็ดด้วยนะครับ บพหประตูตรงกลาง แต่นู่นก็เป็น ALSTHOM สี่หนึ่งสามห้า นะครับ ALSTHOM สี่หนึ่งสามห้า นะครับ รอหัวจักรช่วยจากสุราษฎร์ธานี ก็ย้ายกันกลับมาที่สถานีคลองไทรนะครับ หลังจากที่เราไป ดูขบวนหนึ่งหกเจ็ดที่หัวรถจักรชำรุดนะครับ ที่สทล หกหนึ่งสี่ทับหนึ่งสาม ครับ ตอนนี้พระเอกม้าขาวเข้ามาแล้วนะครับ ALSTHOM สี่สองสองสอง รถจักรสีใหม่เครื่องเดิมนะครับ ไปช่วย หนึ่งหกเจ็ด แล้วนะครับ ALSTHOM สี่สองสองสอง สีสันใหม่สวยงามจริงๆครับ ก็เป็นการเดินรถ ในทางตอนไม่สะดวกนะครับ ตอนทางไม่สะดวกนะครับ เพื่อไปช่วยขบวนหนึ่งหกเจ็ดนะครับ นู่นนะครับ ไกลๆลิบๆนู่นเลยนะครับ ไปช่วยขบวนหนึ่งหกเจ็ด ตอนนี้ ALSTHOM สี่สองสองสอง เข้าไปแล้วนะครับ เรารอ ALSTHOM สี่สองสองสอง นะครับ ไปลากขบวน หนึ่งหกเจ็ด ซึ่งใช้เป็นรถจาก ALSTHOM คันเดิมนะครับ ALSTHOM สี่ หนึ่งสามห้า ลากกลับสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้นะครับ ALSTHOM สี่สองสองสอง ไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ ทำการพ่วงต่อกับขบวน หนึ่งหกเจ็ด และ เดินหน้านะครับ ไปยังสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้ขบวน หนึ่งหกเจ็ด มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเห็นรถจักรสองหัวเลยนะครับ โอ้โห งามมากๆครับ งามจริงๆครับ สองหัวเลย ก็ปล่อยครับปล่อย จอดแจ้งเหตุนะครับ เดี๋ยวจะไปตัด ALSTHOM สี่หนึ่งสามห้า ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ สอง ALSTHOM เครื่องเดิมนะครับ โอ้โห ฟินฟินเลยครับ ไปแล้วครับหนึ่งหกเจ็ด ได้รถจักรช่วยแล้วนะครับ ขบวนหนึ่งหกเจ็ดเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนรถจักรที่สุราษฎร์ธานีต่อไปนะครับ ถึงสุราษฎร์ธานีนะครับขบวนหนึ่งหกเจ็ด เสียดายนะครับ ตอนเข้าแอดมินจอดรถอยู่นะครับ ไม่ทันได้ถ่ายตอนเข้าเดี๋ยวจะเห็น ช็อตการสับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะนำ ALSTHOM สี่หนึ่งสามห้านะครับไปไว้ในย่าน ขั้นตอนนี้นะครับทำการแยก ALSTHOM สี่หนึ่งสามห้านะครับลงสู่ย่าน เพื่อไปซ่อมบำรุงต่อไปนะครับ สี่สองสองสอง ไปต่อ หนึ่งหกเจ็ด นะครับ เพื่อทำขบวนต่อไปยังปลายทางต่อไปนะครับ มากันยังทางผ่านด้านทิศใต้สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ลงคานกั้นเรียบร้อยครับ เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ ขบวน หนึ่งหกเจ็ด ออกสุราษฎร์ธานี ไปแล้วครับ หนึ่งหกเจ็ด ออกสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารับชม ขบวน หนึ่งหกเจ็ด นะครับในวันที่รถจักรคันเดิมนะครับ ALSTHOM สี่หนึ่งสามห้า ชำรุด แล้วก็ต้องรอหัวจักรใหม่มาช่วยนะครับนั่นคือ ALSTHOM หมายเลข สี่สองสองสอง จากสถานีสุราษฎร์ธานี ซึ่งแอดมินก็พาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมตั้งแต่ที่ที่รถคลองขุดนะครับสถานีคลองไทรแล้วก็เรื่อยมาจนถึงการสับเปลี่ยนรถจักรนะครับที่สถานีสุราษฎร์ธานีหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ subscribe ติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ